วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เป็นเกม Roblox Map All Star นะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะรีวิวตัวละครนะครับที่อยู่ใน Star Pass นะครับคือตอนแรกตัวละครเนี้ยนะครับผมมันยังไม่เข้านะครับแล้วก็เมื่อประมาณช่วงอัปเดตนะครับตัวละครนี้ก็เข้ามาผมก็เลยเอาตัวละครนี้มารีวิวหลังเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว Star Pass tier ที่75 แบบ Ultra นะครับทุกคนก็ชื่อว่า Dabura นะครับ tier 75นะครับซึ่งผมก็ทำเป็นเวล175แหละนะครับก็มาดู stat กันดีกว่านะฮะ Dabura นะครับผมก็เป็นร่างนี้เลยร่างไม้นะครับเป็นธาตุไฟนะครับติด burn นะครับ7ครั้งนะฮะแล้วก็อีก12วิถึงจะติด burn อีกรอบหนึ่งได้นะครับเป็นตัวยืนพื้นนะครับ damage เริ่มต้นเวล175เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19,200นะครับแล้วก็ตีนานหน่อยนะครับคือ9วิตีที1ฮะระยะ40ครับซึ่งสั้นมากต้องรอดูในเกมแล้วก็ category มีทั้งหมด5ตัวครับ boost damage 15% เท่าขึ้นไหลนะครับ นี่ก็คือ Dabura นะครับมีออร่าถือดาบนะครับซึ่งตัวละครนี้เป็นตุ๊ดนะ LGBT อะไรก็ว่าไปนะครับน่าจะเป็นปีศาจตัวแรกนะครับผมในดราก้อนบอลที่เป็นก็ใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนนะครับขอคนละไลค์ครับผมให้วิดีโอนี้นะครับขอสัก1,000ผมว่ามันไม่น่าถึงหรอกเพราะว่าจริงๆตัวละครนี้น่าจะมีคนดูกันไปแล้วเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับแต่ก็ต้องมาดูกันว่าถ้าผมรีวิวแล้วมันออกมาเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่าไปดูกันไป เป็นแบบเผานะครับทุกคนมารอดูกันครับ วางไปปุ๊บ นี่ครับใช้เงินวางให้500เท่านั้นนะครับนี่ฮะ เป็นสั้นจริงๆด้วยนะครับเป็นโคน LE แบบแหลมๆเลยนะครับ นี่ฮะส่วนแอนิเมชันก็ ใช้ดาบฟันครับ ก็ตอนนี้นะครับดาบูล่าเนี่ยยังตีไม่เลือดไหลนะก็ยังตีเป็น damage ปกติอยู่นะครับก็คือ 22,000นี่นะฮะ แอนิเมชันก็ปกติครับเดี๋ยวอัพกันเลยครับขั้นแรกครับใช้เงิน 2,500 damage 64,000แล้วก็ตัวละครนี้อัพได้5ขั้นครับขั้นที่2ใช้เงิน 5,000 damage เป็น 174,000 แล้วก็ขั้นที่3ครับใช้เงิน 12,000แอนิเมชันใหม่ครับชื่อว่า Flame Breath นะครับผมลมหายใจ เพลิงนะฮะก็น่าจะเผาแล้วแหละนะครับแล้วก็ damage จาก 170,000เนี่ยเป็น 790,000 ระยะ60ครับ ดูระยะแล้วก็แอนิเมชันนะ นี่นะฮะ 12,000นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูแอนิเมชันก่อน นี่ฮะ อ๋อพ่นไฟนั่นเอง โอเคก็ติด burn แล้วนะครับ7ครั้งนะครับแล้วก็หลังจาก12วิก็จะไอ้นี่ไปจริงๆน่าจะมีเป็นสัญลักษณ์ติดไฟเนาะเหมือนไอสัญลักษณ์ของน้ำแข็งนะครับแต่ว่านี้ไม่มีนะฮะโอเคมาขั้นต่อครับขั้นที่4ครับใช้เงิน 20,000 damage 963,000แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน 20,000ครับ damage จาก 963,000นะครับเป็น 1,200,000นะครับใช้เงินนะครับ20,000 เองระยะ80ครับแอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Infernal Flame อ่ะ โอเค ไม่ตีแอร์อะไรนะครับ แล้วก็ 1 ตัวใช้ 60,000 ครับล้านกว่านะครับ ผมมองว่ามันก็เป็นตัวละคร raid ที่สมควรลงใช้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นธาตุไฟลงธาตุพืชเนี่ย ก็จะน่าจะชิลอยู่นะ 60,000 เองนะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆขั้นนี้ก็น่าจะพอแล้วนะอ่ะประมาณขั้นนี้นะครับ ใช้เงินแค่เท่าไหร่เองอะ40,000นะครับผม 40,000 ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะ ดูฮะล้านกว่าแล้วครับ แล้วก็ตัวอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ตัว Circle ก็ดีเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลอง buff 250%ครับสำหรับ Dabura LGBTQ+ อะไรก็ว่าไป 250%ครับทุกคน อัพตันกับอัพไม่ตันนะครับ อัพตันนะครับผม damage อยู่ที่4ล้าน4ครับผม4ล้าน4ตัวความไกลก็ประมาณนี้ ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้ม แต่ว่าถ้าอัพได้ก็อัพนะครับ เพราะมันได้ตั้งล้านหนึ่งนะครับ ต่อมาแบบอัพไม่ตันครับ ขั้นที่ 4 3,370,000ครับ ก็เรียกได้ว่าห่างกันแค่ล้านกับ 100,000 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็ได้ตัวของ Circle ที่ดีกว่า อันนี้ก็ลองดูนะครับ ลองใช้ดูเอา แต่ส่วนตัวผมมองว่าแค่ขั้น 4 นี้ก็คุ้มมากแล้วครับ แค่ 40,000ต่อ 1 ตัวก็ถือว่าดีมากๆ ข้อเสียคือตีช้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะติด meta ลงของ story หรือ raid นะครับทุกคน ในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวิดีโอนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครคิดเห็นยังไงกับ Dabura อยากได้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับ ผม tier ที่ 75 นะครับ Star Pass ระดับ Ultra season ปัจจุบันนะครับทุกคนครับ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอคลิปหน้า สวัสดีครับ